สวัสดีค่ะทุกคน เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง แต่ถ้าคิดถึงแจ้งภัทรเก้าหนึ่งเก้านะคะ ภัทรเก้าหนึ่งเก้า เพื่อนกันวันคิดถึงค่ะ เราจะมาเป็นเพื่อนชาวออฟฟิศนะคะ ทำให้คุณได้รู้ในสิ่งที่คุณอยากจะรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้านายลูกน้อง คู่ค้าคู่ขาย ป้าโต๊ะข้างนะคะ หรือแม้เป้าหมายที่คุณพุ่งชนนั้น คุณอยากจะรู้อะไร เดี๋ยวเราจะมาไขคำตอบให้คุณนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง อั่งเปาอั่งใจ ว้าวุ่นใจไหมนะ ตรุษจีนนี้นะคะ มาก่อนที่เราจะไปดูไพ่กันนะคะ เรามาเช็คพลังงานของทุกคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป general นะคะ ไม่ได้เป็นคลิปของอ่าคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าชอบ แล้วเช็คพลังงานแล้วตรงนะคะ ก็ไปกันต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ ห้าใบค่ะ Seven of Swords นะคะ คุณอาจเป็นคนธาตุไฟนะคะ เอ่อตอนนี้ในใจของคุณน่ะ อยากจะพิชิตเป้าหมายให้ได้ เอ่อตามที่คุณต้องการกำลังต่อสู้กับเป้าหมาย หรือต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามาอยู่นะคะ Three of Pentacles ค่ะ คุณอาจเป็นคนธาตุดินนะคะ ตอนนี้คุณกำลังได้แสดงผลงานอะไรบางอย่าง ให้หลายๆคนได้เห็นอยู่นะคะ Five of Cups ค่ะ คุณอาจเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ตอนนี้ในใจคุณค่อนข้างจะว้าวุ่นนะ สับสนวุ่นวายอยู่เบาๆนะคะ ต่อไปนะคะ King of Pentacles นะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะว้าวุ่นใจยังไงนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า ความมั่นคงกำลังรอคุณอยู่ในวันข้างหน้าอยู่ดี ลึกๆแล้วคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ คุณอาจเป็นคนราศีกันค่ะ สุดท้ายนะคะ Seven of Cups ค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังมีความสับสนวุ่นวายในใจอยู่เบาๆ เลยล่ะว่า จะทำอย่างไร กับสถานการณ์ช่วงนี้ดีค่ะ อย่างไรแล้วตรงนี้เป็นพลังงาน โดยทั่วไปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคน ธาตุดินน้ำลมไฟอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้า พลังงานของคุณรู้สึกว่าตรงกับที่เช็คมานะคะ คุณสามารถดูต่อได้เลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าช่วงตรุษจีนนี้อั่งเปาอั่งใจของคุณจะเป็นอะไรนะคะ ใบแรกค่ะ Seven of Swords นะคะ ตอนนี้ คุณกำลังต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นะคะ มีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่เบาๆแหละนะคะ ก็พยายามทำทุกอย่างที่จะได้แสดงผลงานอยู่เนาะ แต่อีกไม่นานนี้นะคะ อีกไม่นานนี้คุณจะได้เฉลิมฉลอง กับความมั่นคงกับความสำเร็จที่คุณได้ตรากตรำมานะคะ ตลอดระยะเวลาปีที่ผ่านมา อั่งเปาของคุณจะมาแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้เงินไปซื้อบ้านซื้อรถสมใจที่คุณหวังไว้นะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานมาเนี้ย ตัวคุณเองอ่ะก็พยายามหาทางออก พยายามศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จอยู่นะคะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ในระยะเวลาที่ผ่านมาตัวคุณเองอ่ะก็พยายามที่จะเก็บเงินเก็บทอง วางแผนในการใช้จ่ายต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องยอดของยอดขายที่คุณทำอยู่ พยายามทำทุกอย่างคิดทุกอย่างให้เป็น step step อยู่เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำตามที่ตั้งไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ว้าว The Empress นะคะ เห็นไหมว่าจากการที่คุณได้วางแผนทุกอย่างมาแล้วเนี่ย ให้เป็น step step แต่ที่แรกแล้วอ่ะ มันก็ทำให้คุณได้รู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความมั่นคง มีความรู้สึกพอใจ รู้สึกที่อบอุ่นหัวใจว่าคุณได้ทำทุกอย่างมาดี มาดีอย่างที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้วนะคะ แต่ต่อไปคือ Five of Pentacles นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะต้องหาเวลาขอคำปรึกษาจากผู้รู้เพิ่มเติมบ้างนะคะ เพื่อให้แผนงานของคุณน่ะได้ประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคิดเองทำเองมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยนะ The Temperance นะคะ ตัวนี้เห็นไหมว่าถ้าอย่างที่บอกคุณไปนะคะว่าถ้าตอนนี้มันสับสนวุ่นวายมันเหนื่อย ให้หาผู้รู้ในด้านต่างๆที่ช่วยคุณไขปัญหานั้นนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบเพื่อที่จะนำไปสู่สิบเหรียญนะคะ เป้าหมายที่คุณฝันไว้นะคะ แล้วก็ได้อั่งเปาคือความสุขทางไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรือเงินทองนะคะ ให้คุณได้มีเงินมาซื้อบ้านซื้อรถไงนะ โอเค รวมๆของช่วงตรุษจีนเนี้ยถือว่าดีเลยนะ เขาอะอยากจะให้คุณอะข้ามผ่านความสับสนวุ่นวายอะไรต่างๆในหัวใจคุณน่ะด้วยการที่ไปปรึกษาผู้รู้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ค่ะ ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ทีเนี้ยอยากจะรู้ว่าความสับสนวุ่นวายในใจคุณที่คุณ เอ่อ รู้สึกว่า ทางออก มันดูไม่ค่อยชัดเจนนะคืออะไรนะคะ เดี๋ยว clarify ให้นะคะ คุณกำลังหาทางที่จะไปให้ถึงจุดหมายอยู่แหละ มันอาจจะตันๆอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ แต่สุดท้ายเนี่ย ทางนั้นอะ ที่คุณได้ไปปรึกษาแล้วอะคุณจะเจอคำตอบนะ เนี่ย ถ้าคุณ เอ่อ ไม่ได้ไปปรึกษาหรือไม่ได้ปรึกษาทีมงานหรือไม่ได้หันหน้าเข้าหากันกับทีมงานบางทีอะเราก็จะต้องฝ่าฟันปัญหานั้นนะอย่างโดดเดี่ยวแล้วก็มันเหนื่อยนะคุณนะ ฉะนั้นการวางแผนการปรึกษาผู้รู้เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับคุณตอนนี้นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ งานที่ คุณได้คิดได้หวังไว้นั้นนะคะ ถึงแม้มันจะเหน็ดจะเหนื่อยยังไงนะคะ ต้องทำต่อไป แต่สุดท้ายคุณจะได้รับข่าวดีคือความประสบความสำเร็จค่ะ อย่าลืมนะ ต้องปรึกษาผู้รู้นะคะ ปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ อาจจะเป็นหัวหน้าหรือผู้รู้กูรูต่างๆในออฟฟิศของเรานะคะ ทีนี้มาดูว่า ไพ่อยากแนะนำ อะไรกับคุณนะคะ The Sun มาแล้วคุณ The Sun มาแล้ว อย่างที่บอกเลยนะคะ ช่วงตรุษจีนนี้นะคะ ยังไง อั่งเปา ได้รับแน่นอนนะคะ คุณจะมีเงินไปซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรที่คุณวางแผนไว้นะคะ The Sun มาบอกแล้วว่าถ้าคุณปรึกษาผู้รู้ในการ ทำแผนงานต่างๆของคุณนะคะ คุณก็จะสำเร็จแล้วก็ The Sun ก็จะเกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ถึงแม้ว่าการเดินทางมันจะหนักจะหน่วงสักหน่อยนะคะ ในการหนทางที่เราจะฝ่าฟันไปในครั้งนี้นะคะ แต่เชื่อสิว่าการทำงานหนักครั้งนี้เผลอๆคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ The Hierophant นะคะ อยากจะบอกว่า คุณไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพังนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ หรือแม้ในออฟฟิศของคุณเองน่ะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาคุณอยู่นะคะ อย่าลืมเข้าไปหาเขานะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันหาทางออกไม่ได้ เขาพร้อมให้ความปรึกษากับคุณนะคะ ต่อไปค่ะ King of Swords นะคะ ตอนนี้ไฟในใจคุณน่ะ อยากจะทำทุกอย่างให้มันสำเร็จ แล้วคุณก็จะพยายามทำทุกอย่าง ให้มันสำเร็จ คุณอยากจะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นอย่างที่คุณ คิดคุณหวังไว้นะคะ อยากจะบอกว่า The Sun มาแล้วยังไงอ่ะคุณสำเร็จอยู่แล้วคุณสามารถ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปได้ดั่งใจคุณค่ะเพียงแต่คุณจะต้องเข้าหาผู้รู้ปรึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้เขาให้คำแนะนำแล้วคุณก็จะได้ อั่งเปาของใจในเดือนนี้แน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะ King of Cups ค่ะเห็นไหม King ก็มานะคะ King ไม้ King ถ้วยนะคะ ความสุขในหัวใจมันเกิดขึ้นเมื่อเราอ่ะได้รับประสบความสำเร็จเมื่อเราได้รับอั่งเปาอั่งใจแล้วนะคะทั้งเงินทั้งทองความสุขหัวใจมันตามมาเห็นไหมความสุขหัวใจมันตามมาสีไม้เนี่ยเป็น สีไม้เนี่ยเป็นสีไม้ของความ มั่นคงต่างๆนะคะคุณจะได้เฉลิมฉลองไม่ว่าจะด้วยการได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะหรือแม้ ได้อะไรที่คุณอยากได้ที่คุณฝันที่คุณคิดมานานนะคะทีเนี้ยมาดูค่ะว่า ช่วงนี้เนี่ย คุณควรจะใส่สีอะไรนะคะมูกันสักนิดนึงอ่ะสีม่วงค่ะคุณสีม่วงเป็นสีนำโชคของคุณนะ สีม่วงเนี่ย the best เลยช่วงนี้นะคะสีแดงนะคะโอ้ตรงกับเทศกาลพอดีเลยนะคะทีนี้ถ้าคุณอยากจะมูเพิ่มนะคะแนะนำให้คุณไปมูพระแม่ลักษมีค่ะถ้าคุณอยู่กรุงเทพก็ไปที่เกสรพลาซ่าได้เลยนะ อ่าหรือแม้กระทั่ง อีกที่หนึ่งก็คือพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศเป็น the best ของ เทพแห่งความสำเร็จอยู่แล้วเนาะก็ท่านออกมาเพื่ออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จนะคะตรุษจีนนี้ขอให้คุณได้อั่งเปาอั่งใจสมใจปรารถนานะคะ เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ถ้าคิดถึงแจ้งภัทรเก้าหนึ่งเก้า ภัทรเก้าหนึ่งเก้าเพื่อนกันวันคิดถึงนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ